อ่าครับผมก็นะครับสวัสดีนะครับผู้ชมช่องไร้สายหวยทุกท่านนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับเป็นสูตรเลขเด่นนะครับ สูตรเลขเด่นนะครับผม อ่าเด่นสามตัวบนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ อ่ามีทั้งหมดสามสูตรด้วยกันนะครับที่ลงในช่อง YouTube นะครับผม ก็สถิตินะครับสูตรนี้นะครับก็เกือบยี่สิบงวดแล้วนะครับ ก็หลุดไปหนึ่งงวดนะครับก็คืองวดที่ออก สี่เจ็ดห้านะครับผมก็หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ก็เรามาย้อนดูสถิติกันบ้างนะครับงวดนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็งวดล่าสุดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็สูตรนี้นะครับก็เข้านะครับเข้าที่เลขหกนะครับ หกก็เข้าที่หลักสิบนะครับผม งวดถัดมานะครับ งวดก่อนหน้านั้นนะครับก็เด่นสองสามหนึ่งนะครับ ก็เลขสามนะครับก็เข้าที่หลักสิบนะครับสูตรนี้ มาต่อมานะครับเด่นสี่ห้าสามนะครับ สี่ห้าสามก็เลขสามนะครับเข้าหลักร้อยนะครับ งวดถัดมาก็ออก หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผลก็เลขหนึ่งนะครับ เข้าที่หลักร้อยนะครับผมแล้วก็หลักหน่วยนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งเก้าก็ปรากฏว่านะครับเลขเก้านะครับก็เข้าที่หลักร้อยนะครับ ก็ ก็งวดถัดมานะครับศูนย์หนึ่งเก้าเหมือนกันนะครับก็ ออกสี่เจ็ดห้านะครับก็ไม่เข้านะครับงวดนี้ก็ผิดนะครับผมผิดไปนะครับ หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดถัดมานะครับเด่นห้าหกสี่นะครับ ก็เลขห้านะครับเข้าที่หลักสิบนะครับผม งวดถัดมานะครับก็เด่นเจ็ดแปดหกนะครับผมก็เลขหกนะครับ หกเข้าที่หลักสิบนะครับ ก็งวดถัดมานะครับเด่นสามสี่สองนะครับก็เลขสองนะครับผม เข้าที่หลักสิบครับ งวดถัดมานะครับเด่นหกเจ็ดห้านะครับ ก็ เลขหกนะครับกับเลขห้านะครับผม อ๋อไม่ใช่นะครับผม เลขที่เข้านะครับก็คือเลขห้านะครับผม กับเลขเจ็ดนะครับ ก็เลขห้าเข้าหลักร้อยครับเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะครับผม งวดถัดมาเด่น เจ็ดแปดเก้านะครับก็เลขแปดนะครับ แปดเข้าหลักร้อยนะครับ ส่วนงวดถัดมานะครับผมงวดถัดมาก็เด่น ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งเก้าก็เลขเก้านะครับเข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดถัดมาเด่นเจ็ดแปดหกนะครับเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักสิบ งวดถัดมานะครับเจ็ดแปดหกนะครับ ก็เลขเจ็ดเข้าที่หลักสิบอีกนะครับผม งวดถัดมานะครับแปดเก้าเจ็ดนะครับ ก็เลขแปดนะครับกับเลขเจ็ดนะครับเข้าร้อยสิบหน่วยนะครับ ทั้งสามตัวเลยนะครับผมงวดนี้แล้วก็งวด ถัดมานะครับผมหนึ่งสองศูนย์นะครับก็เลขสองกับเลขศูนย์ครับ สองเข้าหลักร้อยแล้วก็ศูนย์เข้าหลัก หน่วยนะครับผม สรุปทั้งหมดนะครับ หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวด แปดงวดเก้างวดสิบงวด สิบเอ็ดงวดสิบสองงวดสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดงวดนะครับผม สิบเจ็ดงวดนะครับ กำลังจะทะยานเข้าสู่ ยี่สิบงวดนะครับจะถึงหรือไม่นะครับก็มารอลุ้นกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สิบเจ็ดงวดหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ สิบเจ็ดงวดนะครับ ก็ หลุดนะครับหลุดหนึ่งงวดนะครับก็ ยังถือว่า ใช้ได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ส่วน ชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเป็นสูตรเลขเด่นนะครับสูตรที่สองและสูตรที่สามนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆนะผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นสูตรเลขเด่นนะครับเลขเด่น สามตัวบนนะครับสูตรที่สองและสูตรที่สามนะครับ ส่วนชุดคู่โต๊ดนะครับตอนนี้ผมได้ลง ในช่อง YouTube ไลฟ์สายหวยแล้วนะครับชุดคู่โต๊ดนะครับจับจากเลขเด่นบนนะครับสามสูตรนะครับ จับชุดนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเลขเด่นสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับแล้วก็สูตรที่หนึ่งนะครับจับชุดกับสูตรที่สามนะครับแล้วก็เลขเด่นสูตรที่สองนะครับจับชุดกับสูตรที่สามนะครับ ก็ได้เป็นคู่โต๊ดนะครับได้เลขคู่โต๊ดสามตัวบนนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็พี่ๆสมาชิกท่านไหนนะครับหากยังไม่ได้ รับชมข้อมูลนะครับสามารถย้อนกลับไปชมในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับที่ช่องไลฟ์สายหวยนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สายหวยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ